สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับภูมาปูมาพามูเนาะในขี้เซารีวิว ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีหนังสือมาแนะนำทุกคนนะคะหนึ่งเล่มนั่นก็คือปูนปิดทองนั่นเอง เป็นนวนิยายเนาะที่ได้รางวัลซีไรท์ด้วย ซึ่งจะบอกว่านิยายเรื่องนี้ก็คือเป็นแบบว่าหนังสือสะท้อนสังคมละกัน เป็นสะท้อนสังคมไทยนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่แล้วก็แบบเอ่อเรื่องของความกดดันต่างๆในสังคม ในด้านของตัวละครนะคะ ก็จะมีแบบหลักๆก็คือสองเมืองเนาะที่เป็นพระเอก บาลีเป็นนางเอก แล้วก็มีเอ่อตัวละครรองนะคะ ที่เป็นแบบว่าคนในครอบครัวหรือว่าตัวที่สามารถดำเนินเรื่องต่อไปได้เนาะเราก็จะมาเริ่มกันที่สองเมืองกันก่อนค่ะสองเมืองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีแบบบุคลิกที่ทะเยอทะยานนะคะ แบบมุ่งมั่นในความสำเร็จแล้วก็ต้องการชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบทั้งในแง่ของแบบฐานะแล้วก็สถานะทางสังคมต่างๆนะคะ แล้วก็จุดเด่นของเขาเนี่ยที่เราแบบสามารถมองเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นค่อนข้างที่จะสูง แต่ว่าดันยึดติดกับค่านิยมทางสังคม แล้วก็มีความคาดหวังสูงจากชีวิตคู่นะคะ แต่ว่าเขาบางครั้งก็คือขาดความอ่อนโยน แล้วก็ความเข้าใจในตัวคู่ชีวิตของเขาก็คือบาลีนั่นเอง บทบาทในเรื่องเนี่ยสองเมืองเป็นตัวแทนของคนที่ถูกแรงกดดันจากทางสังคมนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานที่แบบเกินพอดีเนาะแบบไม่ได้อยู่ในทางสายกลางอะไรเงี้ยอาจทำให้เกิดปัญหาในชีวิตคู่ได้ ก็คือเขาแบบมีความทะเยอทะยานสูงเกินไป ต่อไปนะคะก็จะคือบาลีนั่นเอง ซึ่งบาลีเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างเรียบง่าย ยึดมั่นในคุณธรรม แล้วก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี เธอน่ะมีความแบบว่าความคิดที่แตกต่างจากสองเมืองอย่างสิ้นเชิงเลยนะ ไม่ว่าแบบจะเป็นด้านของแบบ ลักษณะนิสัยหรือว่าแบบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกับเขาโดยสิ้นเชิงเลย ซึ่งลักษณะเด่นของเธอเนี่ยก็จะมีความแบบว่าความสงบเนาะใช้ชีวิตอย่างพอเพียงยึดถือหลักแบบว่าศีลธรรมการอยู่กับความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบนางฟ้าดีๆนี่เองเออแล้วก็อ่อนโยนเนาะยอมรับแบบข้อบกพร่องของแบบ ตัวเองแต่บางครั้งก็อาจถูกมองว่าแบบเป็นคนแบบขาดความมั่นใจความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโดนมองเป็นทางแง่นั้นมากกว่าแล้วก็บทบาทในเรื่องของบาลีเนี่ยคือสะท้อนถึงความแบบพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีการมองหาความสุขจากภายในเนาะแบบว่าเช่นแบบ เธอต้องกลับไปเผชิญกับแบบความคาดหวังสูงของสองเมืองอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่เธอก็ยังแบบว่ายังเก็บงำแบบอารมณ์แล้วก็แบบคอยใจเย็นไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวละครรองตัวละครรองในเรื่องเนี่ยก็จะช่วยแบบขับเคลื่อนเรื่องราวแบบสร้างแรงกดดันให้แบบสองเมืองกับบาลีเช่น แม่ของสองเมืองเนี่ยคือเป็นผู้หญิงที่มีความแบบว่าผู้ที่มีอิทธิพลสูงมากต่อความคิดแล้วก็การตัดสินใจของสองเมืองเนาะเนี่ยเธอมักจะแบบกดดันลูกชายตัวเองแบบให้แสวงหาความแบบสมบูรณ์แบบในชีวิตคู่หรือแม้กระทั่งชีวิตของตัวสองเมืองเองอะอย่างแม่ของบาลีผู้หญิงที่แบบเป็นคนที่ ทำให้บาลีเป็นคนอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นคนที่มีจิตใจดีเข้าใจในธรรมชาติของบาลีสนับสนุนลูกสาวต่างๆแล้วก็ทำให้ลูกแบบเออมี mindset ที่ดีอะไรเงี้ยจุดพลิกผันของเรื่องนะคะก็คือเมื่อความขัดแย้งของระหว่างสองเมืองแล้วก็บาลีเนี่ยถึงจุดที่ทั้งสองคนเริ่มตั้งคำถามแล้วว่าเออชีวิตคู่ของตัวเองเนี่ย เป็นยังไงบาลีรู้สึกว่าแบบความคาดหวังของสองเมืองเนี่ยทำให้เธอแบบว่าสูญเสียตัวตนเนาะแบบเหมือนเราแบบไม่เป็นตัวเองอะเออในขณะที่สองเมืองเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วว่าความทะเยอทะยานของเขาเนี่ยอาจไม่ใช่สิ่งที่ทำให้แบบว่าชีวิตคู่เนี่ยมันมีความสุข และข้อคิดที่ได้จากหนังสือปูนปิดทองนี้นะคะคือความแบบว่าการใช้ชีวิตเนาะแบบทั้งชีวิตคู่แล้วก็ชีวิตของตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตคู่ของเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแบบมีความสมบูรณ์แบบมากมายอะไรแต่คือ การแบบ ยอมรับแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันเนี่ยคือที่สุดละ ความสุขที่แท้จริงนะคะมันไม่ได้มาจากการแบบว่าทำให้ทุกอย่างแบบดูดีในสายตาคนอื่นนะเข้าใจปะแต่ว่ามันมาจากความพอใจในสิ่งที่เราแบบมีแล้วก็สิ่งที่เราเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้นะ การยึดติดกับค่านิยมเนี่ยอันนี้คือสามารถเห็นได้หลักๆเลยในหนังสือเล่มนี้ก็คือค่านิยมเนี่ยอาจทำให้เราแบบว่ามีความทุกข์มากกว่าความสุขอีกหากเราไม่รู้จักแยกแยะนะคะว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยคืออะไรโดยบทสรุปนะคะของปูนปิดทองเนี่ยก็เป็นนวนิยายหนึ่งเนาะที่แบบสะท้อนความจริงในชีวิตเนาะแบบว่าชีวิตจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าศีลธรรมต่างๆหนังสือเล่มนี้แบบว่าสามารถให้ได้หมดเลยแล้วก็เราอยากจะแนะนำสำหรับคนที่อยากหาอะไรอ่านเวลาว่างๆเนาะแบบเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ให้แบบความบันเทิงแล้วก็ข้อคิดในชีวิตได้แบบช่วยให้เราแบบลองหันกลับไปมองว่าเอ่อความรักหรือว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วเราจะหาวิธีแก้ไขยังไง ฉันรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยสนุกด้วยแล้วก็แบบว่าได้ข้อคิดเยอะดี นะคะทุกคน